สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยอีกแล้วนะคะ ทุกคนสบายดีไหมคะ เริ่มต้นปีใหม่กันแล้ว นี่ก็เลยมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้มากินสเต็กค่ะ สเต็กแล้วก็ ตำมั่วตำซั่ว แล้วก็ขนมจีนค่ะ อยากกินอะไรเผ็ดๆ กล้องเอียงกล้องเอียง มาค่ะมาแซ่บกันค่ะ ขนมจีนกับตำซั่วตำมั่ว อ้อยตำมี แอปเปิลเขียว แล้วก็ แตงกวา ข้าวโพด ใส่รวมกันค่ะ เผ็ดมาก สามีมาลองชิมวิ่งหนีเลย <laughs> แกไม่ได้กินเผ็ดหลายวันแล้ว เมเดียม ทำเองค่ะ อร่อย สเต็กอร่อยมาก โอ้เลือด <coughs> รอยเลือด เมเดียมมันก็เลยมีเลือดหน่อยนึงนะคะ ใช้อะไรกันแน่มือส้อม มีด เอาส้อมนี่แหละ กินมือละ สวยไปเลยสวยไปเลยมาค่ะ มีความสุขกันหรือเปล่าพี่ๆน้องๆ ฉลองปีใหม่กัน เสร็จไปแล้วเนาะผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่คึกคืนหรอก สเต็กสงสัยจะหมดก่อน ลืมเอาที่รองอะค่ะมันหมุนหมุน แป๊บนึง มันหมุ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 น ยังไม่ได้ทันได้กินเลยเมาละ หมุนละ หวังว่าไม่หมุนละ โอเค อร่อยสเต็กอร่อย ค่ะสีชมพูค่ะ จริงๆมันใหญ่มาก ก็หั่นครึ่ง <laughs> ได้กินสองรอบ ผักก็มีค่ะ ผักสลัด กับแกล้ม หิวข้าวจนสั่นเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้ เวลาหิวนี่สั่นเลยอ่ะ มัน อร่อย สดน้ำ เดี๋ยวนี้มืดเร็วค่ะ เผ็ดมาก ไปใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกดิบ สามีบอก เธอทำสลัดไทยไม่ใช่เหรอ ทำเสร็จแล้วเราลองไปชิมดิ ตักใส่ปากช้อนเดียววิ่งหนีเลย นี่ก็สลัด เขาเพิ่มล็อกดาวน์อีกแล้วค่ะ เพิ่มไปจนถึงสิ้นเดือนมกราอยู่บ้านไปเลย3 เดือนเต็มๆ หลังจากนั้นไม่รู้จะล็อกอีกป่ะ ล็อกเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะมันยังเยอะนะ โควิดอ่ะ มันยังเยอะมาก โอ้ เผ็ดจริงๆอ่ะ เผ็ดมาก จานแค่นี้สงสัย9 เม็ด พริกแห้ง พริกแห้ง4พริกดิบ5น้ำตาไหลละ สวยค่ะ สวยเลย สามีนอนแช่อ่างน้ำ <coughs> บอกให้รอหน่อย ฉันจะนอนรอ นอนรอไปเถอะ โห เผ็ดอะ เผ็ดมาก <coughs> ออกมาละ
Bist du da auch?
Willst du probieren?
Was, dein Salat?
Mhm.
Nee, danke.
Steak?
Nee.
Komm.
Nein, kein Hunger, danke.
Video. Wegen dir, du bist nackt. Sag Bescheid.
Ich wollte das Ladekabel holen.
Für Handy?
Pad, Handy. Ich glaube aber Handy ist sowieso drin zu Ende, oder?
Das ist neuer.
Das brauche ich nicht. Ich nehme es an, ne? Das reicht. Ist Pad drin, oder?
Ja. Alles drin.
Ja, Pad drin.
แกไม่ใส่เสื้อ บอกอย่าเข้ามานะ
Ist was durch der?
เธอโป๊บอกอย่าเข้ามานะ
Viel Spaß.
<laughs> เจ๊เอา
Werd ich haben, Schatz.
ขอให้สนุกนะวะ ยังแดงอยู่ ฮ่า หาช็อกโกแลตอะ กินแต่ของหวาน Gib mir Schokolade von der Challenge bitte. Scharf. Danke. ช็อกโกแลต เดี๋ยวมากินแก้เผ็ด เผ็ดมาก ตำโหดจริงๆเลยวันเนี้ย ปกติ สามีแกก็กินเผ็ดนะคะแกชิมแล้วแกรู้เลยว่ามันเผ็ดเกิน เผ็ดเกินจริงๆอ่ะ ตำโหด กินทีเดียวไม่หมดจานแน่ค่ะ เผ็ดมาก สีชมพู ไม่กล้าตักเลยอ่ะมันเผ็ดอ่ะ แซ่บ เผ็ดโฮดค่ะเผ็ดโฮด ไปเอาเบียร์แป๊บหนึ่ง อยู่กระชาน นอกกระชาน เดี๋ยวนี้เบียร์ไม่ต้องใส่ตู้เย็น เพราะว่า ข้างนอกกระชานหนาว เย็นมาก หนาวเย็นยิ่งกว่าตู้เย็นอีก เนี่ย แก้เผ็ด โอ้ ชื่นใจ เย็นเผ็ดเข้ากันเหลือเกิน ตำโหด ตำโหด เอามา ช็อกโกแลตลูกสาวซื้อมาเมื่อวันก่อน มันเป็นแท่งอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ข้างในมันก็จะมีถั่ว กินไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ อ้อย กินไม่ได้เยอะหรอก อย่างมากก็2ก้อน 2ก้อน 3ก้อน ไม่มากกว่านั้น สามีกินได้เป็นแพ็คค่ะ กินได้หมดเลยสามีกินทีเดียวอะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขากินได้ แต่ความหวานมันอะ เวลาเราเผ็ดเรากินหวานๆเนี่ยมันก็จะล้าง ความเผ็ดออกนะ พอ2ก้อนพอ What's los? Hmm? We so here. <laughs> เมื่อกี้มานอนตากแอร์ เขาเรียกอะไร ไฮซุงที่ทำให้ความร้อนนะคะ นอนทั้งวันนอนได้ทั้งวัน ไม่ลุกไปไหนเลยนอนเฝ้านอนอยู่ตรงนั้นบางทีมันไปนอนอยู่ติดไฮซุงเลยนะคะ ที่นี่เขาเรียกไฮซุง สงสัยจะร้อนมากกระโดดลงมานอนพื้นแล้ว นอนทั้งวันนอนได้ทั้งวันไม่ทำอะไรเลย เมื่อวันเข้าดาวก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะที่นี่เขาห้าม แต่มีจุดพลุค่ะ จุดพลุแต่ไม่นาน ปกติที่นี่จะจุดตั้งแต่เที่ยงคืนไปถึงตีหนึ่งอะค่ะ ดังไปถึงตีหนึ่ง ใกล้ๆตีหนึ่ง <coughs> แต่ปีนี้ดังแค่15 นาที 15 นาที แล้วก็ไม่เยอะด้วย เนาะ ไม่ค่อยคึกคืนค่ะปีนี้ ก็มันก็เป็นไปตามสถานการณ์นะคะ คงอีกไม่นานคงจะหมดแล้ว ฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ ที่เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่26 26 ธันวา ก็ฉีดไปแล้ว ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาถึงเรา โอเคเพื่อนๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับในปีใหม่นี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงและทำมาหากินเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทอง ไร้โรคโควิด ให้มันหมดไปเนาะคะ สู้ๆกันไปค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ